เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของรถทุกประเภท รับบริการตรวจเช็คลมยางที่ปั๊มเชลวันนี้
ทุกสิ่งต้องการการปกป้อง Shell Sport ทู ที ใหม่ มีสาร Super Shield หนึ่งหนึ่งเจ็ด สร้างฟิล์มเคลือบลูกสูบปกป้องเครื่องยนต์ให้ทำงานเต็มประสิทธิภาพ
ซื้อน้ำมันเครื่องเชลปิกอัพวันนี้ รับคูปองลุ้น Isuzu Dragon Eye ทุกเดือน ไว้ขับใช้งานไหนก็ได้ พร้อมลุ้นสร้อยคอทองคำทุกอาทิตย์ถึง ยี่สิบหก มิถุนายนนี้
ตั้งแต่ใช้เทอร์โบพลัสเนี่ย ดีนะ รถผมเนี่ยไม่ต้องซ่อมบ่อย พอไม่ต้องซ่อมบ่อย ก็เลยมีเงินเหลือ
เฮีย ให้ติป
พอเงินมันเหลือ
ไม่ต้องทอน
อะไรมันก็ดีขึ้น
ใหม่ Castrol Turbo Plus Pick Up น้ำมันเครื่องรถกระบะโดยเฉพาะ คุ้มครอง คุ้มค่า
เฮ้ย เข้าไปนิดนึง จะเอ๋ เฮ้ยเทรน เทรน เอส สี่ มันแรงจริงๆ
เทรน เอส สี่ Extra Turbo เพิ่มพลังแรงเกินคาด
ระบบเบรก เอ บี เอส แบบสี่เซ็นเซอร์ ควบคุมการทำงานทั้งสี่ล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ คันแรกของเมืองไทย Hilux Tiger ใหม่ กระบะ จี โอ เอ
ฉันใช้ยันมาท้าไปทุกทุ่ง นาข้าวนากุ้งรุ่งเรืองทุกวัน เครื่องแน่นกำลังเหลือล้นสุดยอดเครื่องยนต์ของคนสู้งานลุย
ยันมาเทคโนโลยีเพื่อคนสู้งาน
ออสแรมแหล่งกำเนิดแสงคุณภาพแห่งเยอรมัน
ทำไมเราถึงต้องย้ายบ้านนะครับ
ก็ไปหาอะไรที่ดีกว่าไงครับ
บ้านนี้ก็ยังดีอยู่นี่ครับ
แต่บ้านใหม่ของเราอ่ะ ใหญ่กว่าสวยกว่านี้อีกนะ
บ้านเนี้ยก็ยังสวยดีอยู่นี่ครับ
ลูกอยู่มาแต่เกิดไม่เบื่อหรอครับ
ผมคิดถึงห้องสีฟ้าของผม
บ้าน สี ชีวิต ยิ่งนานวันก็ยิ่งผูกพัน ที โอ เอ สีที่ผูกพันกับคนไทยมานานกว่า สามสิบ ปี
จ๊ะเอ๋พี่ยอดหลวงพ่อให้ไปช่วยพี่เสือด้วยนะพี่ยอดกูว่าให้มาตามพี่เสือด้วยนะ
ถ้าเป็นปูนเสืองานไม่ขาดมือ
มีงานใหญ่อีกแล้วพี่พี่เสือด้วยนะ
พบพี่เสือไว้ไม่ผิดหวัง
ปูนตราเสือเชื่อถือได้มากว่า แปดสิบ ปี
ยิ่งดูก็ยิ่งเท่รอสโซป้ายหนัง สิบสอง สีสะใจ ใส่ได้ถ้าซ่าพอ
ชอบเสือชอบไทเกอร์อยากจะแกร่งต้องแกร่งแบบเสือกางเกงในแอปเปิลรุ่นไทเกอร์ใหม่มีมากสีหลายแบบให้คุณเลือกใส่ได้มากกว่าแอปเปิลไทเกอร์กางเกงในพันแกร่งของคุณ
รอสโซ่รุ่นเวิลด์คัพคอบอลเห็นแล้วมันเคี้ยว
Russell
กางเกงในแอปเปิลมาแล้วแจ่มแจ้วมากแบบลายสี เก็บกล่องแอปเปิลให้ดีแลกเสื้อยืดไทเกอร์เจ็ดสีเจ็ดสวย
แลกซื้อเพียง สามสิบเก้า บาทเท่านั้นหมดเขต สามสิบเอ็ด ธันวาคมศกนี้
รอโซ่แจกโชคทองสามชั้นสิบล้านรวยรายวัน รวยรายเดือนรวยรายปีถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม รีบส่งด่วนรอโซ่แจกจริงรวยจริงทองสิบล้าน
ซอฟต์ใหม่มีเจลมีแนวกันซึมรอบด้านมีแผ่นรองระบายอากาศ ดีไปหมดแต่ไม่แพง จนได้ใช้แล้วค่ะ
วันเดอร์ซอฟใหม่ลองซะครั้งหน้า
ถึงเวลาฮาร์โมนีช่วยยับยั้งแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฮาร์โมนีสะอาดมั่นใจไร้แบคทีเรีย
พักได้จ้ะ ต้องเติมความสดชื่นสักหน่อย สบู่สมุนไพรดอกบัวคู่ก้อนเดียวทั้งถนอมผิวและยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย สบู่สมุนไพรดอกบัวคู่อาบสะอาดสดชื่นสบายผิวจริงๆค่ะ
ดอกบัวคู่ผลิตภัณฑ์ที่ผู้ใช้บอกต่อ
แม้ใจที่พลันเหมือนดัง
อาบผิวด้วยคุณค่าน้ำมันดอกทานตะวัน ลักซ์ครีมอาบน้ำ
ข่าวดีสำหรับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์โชกุบุสึโมโนกาตาริทุกประเภทเพียงคุณลอกสติ๊กเกอร์สีเงินข้างผลิตภัณฑ์นำมาติดลงบนไปรษณียบัตรเขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนมาที่ปนฟเก้าบึงทองหลางกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สองจับรางวัลครั้งแรกเดือนเมษายนในรายการลุ้นข้ามโลกผู้โชคดีประจำสัปดาห์จะได้รับทองคำมูลค่า ห้าหมื่น บาทหรือแพ็กเกจทัวร์ไปศึกษาวัฒนธรรมที่ประเทศจีนทุกสัปดาห์รีบส่งก่อนคุณอาจเป็นผู้โชคดีรับปีกระต่ายก่อนใคร
สงสารกันหน่อย สงสารหัวใจ
จะเผยผิวแต่ละที ราณีหัวใจกันบ้าง Citra Beauty Lotion
ซิตราไวท์บิวตี้โลชั่นคงคุณค่าธรรมชาติ วิตามิน บี สาม และ Double ยู วี Filter ช่วยให้ผิวขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ซิตราไวท์บิวตี้โลชั่น
I'm big and I'm bad. No one makes me sad, 'cause I'm so big and so bad. Happy, happy baby.
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเด็ก Baby Mine
Baby mine. บ้านเรือนเคียงกัน แอบหอม
ใหม่ แป้งหอมเย็นมองเลยะ ให้คุณหอมเย็นสดชื่น
มองเลมองเลมองเลยาเย็นหอมสุดลมหายใจ
I'm big and I'm bad. No one makes me sad, 'cause I'm so big and so bad. Happy, happy baby mine.
แป้งเด็ก Baby Mine
Baby mine.
มิสทีนลิปสติกเนื้อเนียนทาง่ายสวยติดทนนาน ผู้หญิงไทยส่วนใหญ่จึงเลือกใช้มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง ที่สำคัญมีให้เลือกมากถึงสี่ร้อยกว่าสี มิวมั่นใจว่าต้องมีสักสีที่ถูกใจคุณ ลองคุยกับสาวมิสทีนใกล้บ้านคุณสิคะ
มิสทีนมาแล้วค่ะ
ขุมทรัพย์ปู่โสม รวยแน่เรา ขุมทรัพย์อยู่ไหน ปู่โสม
ขุมทรัพย์มันมีแต่ในนิยาย เอาเหอะ ถ้าอยากได้จริงๆ ปู่จะให้ สมัครซะห้าหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์
มิสทีนเหรอคะ เป็นสาวมิสทีนเจอขุมทรัพย์ของจริงแล้วค่ะ สีนี้หมิวชอบมากค่ะ มิสทีนขายง่ายรายได้ดีโทรมาสมัครสิคะ
มิสทีนที่หนึ่งคู่ไทย
เฮ้ยเดี๋ยว สมัครเป็นสาวมิสทีนวันนี้เพียงสองร้อยบาทรับผลิตภัณฑ์มิสทีนมูลค่า หนึ่งพัน บาทฟรีถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้รีบโทรซะคุ้มห้าหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์
พบการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของออร์แกนิก ใหม่ด้วยพลังสารอาหารชีวภาพสารอาหารของเส้นผมโดยเฉพาะ ช่วยบำรุงจากรากและหล่อเลี้ยงชีวิตเส้นผม สู่ผมสวยสุดชีวิตด้วยพลังสารอาหารชีวภาพจากออร์แกนิกใหม่
ยิ่งค้นคว้าเรายิ่งค้นพบที่มาของแชมพูสมุนไพรดอกบัวคู่เอ็กซ์ตร้าสูตรสมุนไพรเข้มข้นช่วยยับยั้งผมร่วงบำรุงเส้นผมใหม่ให้แข็งแรงแชมพูสมุนไพรดอกบัวคู่เอ็กซ์ตร้าสำหรับผมร่วงเรื้อรัง
มือโปรอย่างดิฉันใช้โปรค่ะ ซักผ้าสะอาดด้วยโปร ล้างจานก็หมดจดด้วยโปรแต่เรื่องประหยัดไม่พลาด โปรมั่นใจคุณภาพถูกใจราคา
ขาวจังๆเพราะเปา ยู วี ไวท์ใหม่ทวีความขาวให้ผ้าขาวไม่หมอง
ขาวจั๊วคุณพ่อเป็นโล
เป่ายูวีไวเป่ายูวีไว
ขาวจั๊วต้องเปา ยู วี ไวท์
นี่คือเดอรู้ไหมว่าฝากล่องผงซักฟอกโปรและฉลากด้านข้างผลิตภัณฑ์ล้างจานโปรน่ะเขามีค่าเป็นทองคำ
ผลิตภัณฑ์โปรร่วมกับโจกจี้แจกโชคทองรวมมูลค่า เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเพียงคุณส่งชิ้นส่วนฝากล่องด้านบนของผงซักฟอกโปรหรือฉลากข้างขวดผลิตภัณฑ์ล้างจานโปรขนาดใดก็ได้เขียนชื่อที่อยู่ด้านหลังส่งมาที่ตู้บนห้าสิบสามปตจ.ลาดพร้าวกรุงเทพหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ทั่วไทยจ้า
ทำไมเสื้อสกปรกถึงมีกลิ่นเหม็นคะ
เพราะในคราบสกปรกมีแบคทีเรียทำให้เกิดกลิ่น ต้องใช้สูตรขจัดกลิ่นสิ้นคราบของบรีสใหม่ครับ
อืมสะอาดจังเลยค่ะ
อืมหอมจัง
ตัดเลยตัดเลยชับชับชับตัดเลยเหรอแค่ตัดฉลากเซิร์ฟส่งมาตามที่อยู่นี้ลุ้น ห้าพัน บาทได้ทุกจังหวัด ทุกอาทิตย์ลุ้นชื่อได้ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ หมดเขตสามสิบกันยายนศกนี้
ไปไหนกันหมดนะไม่เงียบจังเลย
ยังไงยังไง
อย่างเนี้ยบลีซซักไหวไหมคะ
ไม่ต้องห่วงครับ
แล้วภาษีค่ากาแฟพลาสติกนะคะ
แล้วขนาดนี้ครับ
สบายมากครับ
แล้วหล่อเนี้ยบแบบนี้ล่ะครับ
เนี้ยบกว่านี้ก็ยังไหวนะครับลองพิสูจน์ความสะอาดด้วยตัวเองเลยนะครับ
สะอาดเหมือนใหม่เลย
ด้วย
เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้เยี่ยมจริงเลยครับ
ถ้ามีบรีสสกปรกขนาดไหนก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีกลิ่นน้ำยา ไม่มีกลิ่นน้ำยาติดจานอย่างนี้ต้องล้างด้วยไลปอนเอฟแน่นอน และยังไม่มีสารตกค้างด้วย คุณแม่บ้านลองล้างจานแล้วดมดูเดี๋ยวพบกันครับ
สัญญานะจ๊ะ
โอ้แล้วกว่าจะเสร็จล่ะ
กองโตขนาดไหนก็ไม่ใช่เรื่องยาวด้วยน้ำมะนาวสองเท่าสูตรเข้มข้นจึงหมดจดหมดคราบในพริบตา
ตาพ่อบ้านจ้า
ซันไลผู้ช่วยคนสำคัญประจำครัว
เป็นยังไงครับคุณแม่บ้านลองดมจานดูแล้วใช่ไหมใช่ไม่มีกลิ่นเยี่ยม มีกลิ่นน้ำยาอย่างนี้ ผมขอแนะนำให้ใช้ไลปอนเอฟดีกว่าไม่มีกลิ่นน้ำยาติดจานไม่มีสารตกค้างลองใช้ดูสิครับ
เหมือนเดิมค่ะคุณภาพต้องมาก่อนยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่คุณค่าสมุนไพรแท้จากธรรมชาติช่วยให้สุขภาพเหงือกและฟันแข็งแรงและที่สำคัญเรื่องกลิ่นปากไม่มีค่ะ
ดอกบัวคู่ยาสีฟันที่ผู้ใช้บอกต่อ
เพื่อความพอดีกับช่องปากแปรงสีฟันโคโดโมะจึงแบ่งเป็นห้าขนาดตามวัยของเด็ก แปรงสีฟันโคโดโมะพอดีกับช่องปากเด็กทุกวัย เพื่อความพอดีกับช่องปากแปรงสีฟันโคโดโมะจึงแบ่งเป็นห้าขนาดตามวัยของเด็ก แปรงสีฟันโคโดโมะพอดีกับช่องปากเด็กทุกวัย
ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
ยาดมตราโป๊ยเซียน
ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
ยาดมตราโป๊ยเซียน
ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
เอนเซนเจลมีตัวยาไดโคฟีแนคบรรเทาอาการอักเสบปวดข้อและกล้ามเนื้อเอนเซนเจล
แผล ฝีผิวหนังอักเสบและมีหนองนึก ทีซีไมซินชนิด ointment มีตัวยาเทตราไซคลิน
เมื่อเกิดอาการอักเสบปวดกล้ามเนื้อ ใช้เอนเซนเจล มีตัวยาไดโคฟีแนคซึมซาบเข้าสู่กล้ามเนื้อได้เร็วเอนเซนเจลทาเบาๆบรรเทาอาการปวด
อดทนไว้
ผมเชื่อว่าคุณทำได้
อดทนไว้
ปลุกความฝันให้เป็นความจริงที่ตั้งใจ
เจอกันบ่อยจัง ติดใจอะไรนะ
ผมชอบสีเขียวมั้ง
เนสกาแฟกระป๋องรสชาติของตัวจริง
ของพี่หกบาทของคุณเจ็ดบาทค่ะ
ทำไมเจ็ดบาท เอาเปรียบฝรั่ง
ก็นี่ไวตามิลบิ๊กจุอีกสองบาทแต่ขายแค่เจ็ดบาทเข้าใจไหมคะ
โอ้ เย่
ไวตามิลบิ๊กเจ็ดบาท
การออกกำลังกายเป็นประจำช่วยทำให้มีสุขภาพดีค่ะ และที่ขาดไม่ได้
บีทาเก้นไงคะ
และรู้ไหมทำไมแม่ถึงให้ลูกดื่มบีทาเก้นทุกวัน
เพราะนอกจากคุณค่าของนมบีทาเก้นยังมีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสในขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซี ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
อร่อยไหมลูก
อร่อยจุใจ
บีทาเก้นบีทาเก้นบีทาเก้นพลานามัยของทุกคนในครอบครัวดื่มบีทาเก้นทุกวัน
ถอดความผิดหวังทิ้งไป สวมหัวใจสู้ สู้ต่อไปคนสู้ชีวิต
ฉลามบุก ใช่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  พ่อมีฝาด้วย
ซุปเปอร์ลีโอ
ลีโอเบียซูเปอร์ลีโอเบียถูกคอถูกใจ
Amazing Thailand ไม่เคยขาดเบียร์สิง
ซุปไปใหญ่เลยเลย เอาหยุดก่อนแกเป็นพี่น้องกันนะแกมีปานเสือแดงที่แขนขวาเนี่ยและแกมีปานเสือเขียวที่แขนซ้าย
ไม่
เราเป็นครอบครัวเดียวกัน โอ้ น้อง ลูก
ลีโอเบียซูเปอร์ลีโอเบียถูกคอถูกใจ
No one else but you and I underneath the golden sky. All alone we walk, no need to talk.
สิงโกไลท์เบียร์เบาๆแต่สะใจในรสชาติ
ท่านครับเรือลีโอมาจอดในเขตของเราครับท่าน
ทำไม เรือมันอยู่ในเขตบ้านผมเนี่ยคุณมายุ่งอะไร
มันถึงควรจะเป็นของผมคุณดูพระอาทิตย์ที่มันขึ้นทางไหน
ก็พระอาทิตย์ขึ้นบ้านคุณมาตกบ้านผม
เถียงอะไรอ่ะ
เถียงเรื่องเรือลีโอครับท่าน
ก็มันคว่ำเลนเฮ้ย
นั่นก็ เคลื่อนเคลื่อน
ลีโอเบียร์ถูกคอถูกใจ
ว่าที่แม่ยายผมชอบทำอาหารมากผมก็เลยต้องกิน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 จนอึดอัดแถมมีข้าวเหนียวทุเรียนต่ออีก ที่ทำได้ ก็หวังขอลูกสาวแล้วครับ
อีโนคลายกรดลดแน่นเฟ้อ
ดีแต่ไม่มีใครใยดีดูร้านใกล้ๆทำไมเขาใช้แบบนี้เขาว่าสะอาดดีแล้วร้านนี้อีกล่ะเขาใช้แบบนี้ประจำถึงทำให้ขายดีของเราเขาร้องยี่กันทั้งเมืองอย่างนี้ได้เรื่อง สูตรเรียกลูกค้า อายิโนโมโตะสะอาดได้มาตรฐาน
หกแล้ว
อายิโนโมโตะผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ
ตำส้มตำทั้งที่ต้องตำให้ดีต้องมีฝีมือ
ไทยชูรส
ตำส้มตำได้ดีผู้คนจะอิ่มมีตำดีก็ได้ดี
ไทยชูรส
ตำส้มตำถ้าตำไม่ดี
ส้มตำตำ
ดีไม่ดีจะถูกตำ
ส้มตำตำส้มตำ
คุณแม่ขาผู้น้อยหนีบมือ
ไทยชูรสอร่อยแบบไทย
ทีละเม็ด ทีละเม็ด คัดเม็ดต่อเม็ด คงต้องพิถีพิถันถึงขนาดนี้จึงได้ซอสถั่วเหลืองที่หอมอร่อยอย่างอสร ซอสถั่วเหลืองอสร หอมอร่อยหยดต่อหยด
มีใครอยู่บ้าง อยู่ มีใครอยู่บ้าง
พ่อพ่อพ่อ
อ๋อ มะพร้าวสี่เหลี่ยม
อ๋อ ชาวเกาะ
ปรากฏการณ์สี่เหลี่ยมอร่อย จากชาวเกาะ หวานอร่อย นึบนึบหนับหนับ วุ้นมะพร้าวชาวเกาะอร่อยมีเหลี่ยม
อืม แว่นใหม่นะครับ
อุ๊ยของคุณก็ใหม่นี่คะ
ครบรอบแต่งงานผมมีของขวัญให้คุณนะครับ
ฉันก็มีเหมือนกันค่ะ
ใจตรงกันแน่เพราะห้างแว่นท็อปเจริญลดราคาแว่นตา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และแถมนาฬิกาข้อมือสายสองกษัตริย์สวยหรูถึง เก้า กันยายนนี้
ตัวเลขกว่า สี่ร้อย รายต่อปี ที่เสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออก
รวมกับจำนวนผู้ป่วยที่ขยายตัวขึ้นถึง หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กว่าราย
นี่คือความจริงที่เกิดขึ้น จากยุงลายตัวเล็กๆที่สามารถเพาะพันธุ์และเพิ่มจำนวนขึ้นได้อย่างมากมาย
ในเวลาอันรวดเร็ว
ปัญหาโรคไข้เลือดออกคือปัญหาของสังคมที่ต้องเร่งหาทางยุติ โดยความร่วมมือของคนไทยทุกคน ช่วยกันกำจัดยุงลายต้านภัยไข้เลือดออก
โอ้ยทำไมบ้านนี้ถึงเป็นอย่างนี้นะเป็นกรรมอะไรก็ไม่รู้พ่อก็มาตายด้วยโรคมะเร็งตับไอ้ลูกชายฉันก็เป็นมะเร็งปอดนางสะใภ้ก็ดันมาเป็นมะเร็งปากมดลูกโอ้ยเวรกรรมแท้ๆ
อ้าวก็หนูคุณพ่อสูบบุหรี่ทุกวันคุณปู่ก็กินแต่ปลาสุกๆดิบๆส่วนคุณแม่อายุสามสิบห้าแล้ว ยังไม่เคยไปตรวจมะเร็งปากมดลูกกับมะเร็งเต้านมเลยยาย
เหรอ
อย่ารอให้วันนั้นมาถึงอยากรู้เรื่องมะเร็งโทรหนึ่งหกหกแปดสถาบันมะเร็งแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุข
จุดต่ำสุดของชีวิต ที่ใครๆก็สามารถประสบ เป็นได้ทั้งจุดจบและบทเรียนที่ดี ฝ่าฟันความทุกข์ที่กำลังจะกลายเป็นประสบการณ์ให้เรา คนไทย จะร่วมเป็นกำลังใจให้คุณ มีพลังที่จะก้าวต่อไป
ผิดปกติทางเพศเกิดขึ้นกับเขาเราจะรับมืออย่างไร
หนึ่งหกหกเจ็ด
รู้จักสภาพจิตใจเพื่อรู้ทางออกวิธีง่ายๆด้วยตัวคุณเองหนึ่งหกหกเจ็ดสายด่วนสุขภาพจิตระบบอัตโนมัติ เครียดกับงานร้อนไปถึงชีวิตทำยังไงให้เย็นลง รู้จักสภาพจิตใจเพื่อรู้ทางออกวิธีง่ายๆด้วยตัวคุณเองหนึ่งหกหกเจ็ดสายด่วนสุขภาพจิตระบบอัตโนมัติ
เฮ้ยช่วยด้วยรถผมรถผม
รถน้องมีประกันเปล่า
มีครับ
แล้วจะเอายังไงเนี่ยฮะ
รถผมเรียบร้อยไหมครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะกุญแจแล้วรถของคุณทำประกันแล้วหรือยังคะ
ถ้าคุณทำประกันแบบนี้คุณจะได้รับความคุ้มครองทั้งรถคุณและรถคู่กรณีรวมทั้งผู้บาดเจ็บด้วยค่ะ
ประกันภัยรถยนต์สร้างความมั่นใจคุ้มภัยให้คุณ
แน่
จ๊ะเอ๋
ไม่ต้องหลบเลย
แหมก็มันไม่มีเวลาไปทำนี่คะ
ผิดกฎหมายเห็นเห็น
ไม่ต้องเล่นซ่อนหากับคุณจ่าอีกต่อไปทำประกันภัยตามกฎหมายบังคับไม่ถูกปรับแน่นอนด้วยความเป็นห่วงจากคุณตำรวจและกรมการประกันภัย
จ๊ะเอ๋ขอเล่นด้วยคน
จำไว้นะลูกการจะฝากอนาคตไว้กับใครเขาต้องซื่อสัตย์กับเราและ
ต้องยึดมั่นคำสัญญาด้วย
ต้องดูใจกันนานๆ
ก็รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยคุณยายยังสาว
สมัยคุณยายแล้วอายุ
ห้าสิบปีค่ะ
ห้าสิบ
ค่ะก็กรมธรรม์ไทยสมุทรนี่ไงล่ะคะยึดมั่นคำสัญญามาตั้งแต่สมัยคุณยายไม่เคยผิดหวังเลยค่ะ ห้าสิบปีที่ไทยสมุทร ยึดมั่นคำสัญญา
ผมทำประกันคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถมาตลอดปลอดภัยดีครับ
ถึงอยู่แต่ในไร่ในนา ก็ต้องทำเหมือนกัน
ไม่ประมาทค่ะ
เป็นความรับผิดชอบของเจ้าของรถทุกคน
ไม่ว่าใครอ่ะก็ต้องทำครับ
แต่รถหนูไม่ต้องทำค่ะ
ทำประกันคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถไว้มั่นใจได้ประโยชน์
แม่ไม่รู้หรอกค่ะว่า บัตรนี้มีประกันชีวิตให้ด้วย
แล้วคุณล่ะจะเลือกบัตรเครดิตแบบไหน บัตรเครดิตมีเดียไทยพาณิชย์ให้คุณมากกว่าบัตรเครดิต
พิเศษสมัครวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมศกนี้รับบัตรกำนัลมูลค่า สองหมื่น บาทกรมธรรม์ประกันชีวิต เอ ไอ เอ และประกันสุขภาพจาก เอ เพ็กซ์ ฟรี สอบถามรายละเอียดได้ที่ สองห้าหก สองเก้าเก้าเก้า
ผมสลบอยู่ห้าวันเต็มๆรอดตายมาได้ก็เพราะบัตรใบนี้แหละครับ
แล้วคุณล่ะจะเลือกบัตรเครดิตแบบไหน บัตรเครดิตมีเดียไทยพาณิชย์ ให้คุณมากกว่าบัตรเครดิต
พิเศษสมัครวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมศกนี้รับบัตรกำนัลมูลค่า สองหมื่น บาทกรมธรรม์ประกันชีวิต เอ ไอ เอ และประกันสุขภาพจาก เอ เพ็กซ์ ฟรี สอบถามรายละเอียดได้ที่ สองห้าหก สองเก้าเก้าเก้า
ศาสตร์แห่งการพยากรณ์ชีวิตของชนชาวจีน สืบทอดกันมากว่า สามพัน ปี และเชื่อกันว่ามีความแม่นยำสูง สินแสพันวัฒน์พันวิชาติกุลถอดหัวใจไขความลับสวรรค์และแนะนำเคล็ดการดำเนินชีวิตในเทปชุดทำนายดวงชะตา สิบสอง นักษัตริย์จีน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
รู้จังหวะที่ดีมีสติก็ลิขิตชีวิตได้
วางแผงแล้ว สิบเก้า ธันวาคมนี้ Media Mix เอ็ม โอ เอ็ม จัดจำหน่าย
Take off อ่าพร้อมแล้วลุยครับ ขอทำไมประเทศที่คุณไปประเทศอะไรครับ
สนับสนุนรายการโดย
พี่ก็ดีใจกันน้องจู
โอ้ดีใจจริงๆเลยท่านลวีโอ
โอ้เวียนหัวกันนะ
ว้าย ตายแล้วคุณหนู คุณหนูฟัดกับหมาแล้วครับนะ
ข้าจะไม่ให้ความรักของเรา จบลงด้วยการแยกจากกันหรอก ความตายแล้วเหรอ
สนับสนุนโดย
ไม่ไม่ถีบหัว เอานะลองดูนะฮะ นี่ดูซะก่อนนะครับสามเลยนะฮะไหนไหนลองเทียบใกล้ๆ
นะ
แลบลิ้นจ้ะแลบลิ้นอ่าแลบลิ้นนะลองแลบลิ้นเนี่ยแลบลิ้น เอาคุณเอ็กซ์ลองอุ้ม
ไม่หรอกค่ะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว
ดูปลาแล้วไม่เห็นมันสนใจปลาเลยมาสนใจอะไรเนี่ย
เพราะผมก็ดูปลาอยู่นี่ไงครับ
แล้วไม่ใช่ดูปลาเนี่ย คือว่ามันหมดตาก็เลยเอาไปใส่ให้ใหม่
ขอบคุณจ้ะตาแต่ใหม่มาที่เกาะนี้ต้องตั้งเมื่อไหร่คะ
เพชรตาปลาสองร้อยล้าน
สนับสนุนโดย
นั่นปลาอะไร โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่มาแล้ว โอ้โห โอ้โห